ตำรวจภูธรจังหวัดพังงาและภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดพังงาร่วมบริจาคสิ่งของพร้อมมอบเงินจำนวน 150,000 บาทเพื่อนำไปช่วยเหลือข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีและครอบครัวที่ประสบอุทกภัย พลตำรวจตรีชลิต ถิ่นธานีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาเปิดเผยถึงการรับบริจาคสิ่งของจำเป็นเพื่อนำไปช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ประสบอุทกภัยที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าทางตำรวจภูธรจังหวัดพังงาได้ดำเนินการรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเครื่องใช้และสิ่งของจำเป็นจากข้าราชการตำรวจและภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดพังงาเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นข้าราชการตำรวจและครอบครัวของสถานีตำรวจภูธรพุนพินอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งประชาชนในพื้นที่อำเภอพุนพินที่ประสบอุทกภัยโดยได้เคลื่อนขบวนออกจากสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาในวันที่ 7 เมษายน 2554 เพื่อนำสิ่งของช่วยเหลือดังกล่าวไปยังสถานีตำรวจภูธรพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยได้นำรถบรรทุกสิ่งของเต็มคันรถพร้อมกันนี้ยังได้รวบรวมเงินบริจาคจากข้าราชการตำรวจในพื้นที่จังหวัดพังงากว่า 150,000 บาทนำไปมอบเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยผ่านพลตำรวจโทก่อเกียรติวงศ์วรชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ซึ่งจะเป็นประธานในพิธีรับมอบสิ่งของดังกล่าวนอกจากนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงายังกล่าวขอบคุณไปยังข้าราชการตำรวจทุกนายในพื้นที่จังหวัดพังงาและผู้ประกอบการภาคเอกชนที่ได้ร่วมการบริจาคสิ่งของและเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วย